ทอร์ซีดอทคอมนะครับ อันนี้ test อ่า ดี เจ ไอ Mavic Air ทู นะครับตอนนี้ก็ลำที่สองนะครับของวันนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่าลำนี้นะครับ อันนี้ส่งให้ลูกค้านะครับลำนี้ลำนี้ก็ไปไปพม่านะครับ
Take off.
ครับขึ้นลำนี้นิ่มๆเลยครับ ลมมันแรงนะครับ อ่าสู้ลมอยู่นะครับ อ่า Air ทู โอเคครับ อ่าผมไม่ขอเลย นะ
Home point updated.
อ่าผมพออัปเดตแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นพันแปดสิบเหมือนเดิมนะครับก็เนี่ยเวลาเปลี่ยนภาพก็ตรงนี้นะครับนะครับ ที่เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนจะเป็นพวกพันแปดสิบหรือเป็นพวก โฟร์ เค หรือ ทู เค โอเคครับ เริ่ม record ครับ มุมเดิมกับ Mini ทูไปเลยครับเนี่ย ว่าฝนตกนะครับ โอเคครับอ่า นะครับนะครับตอนนี้คือหกสิบสามนะครับ ความสูงความไกลอยู่แค่สามสิบเจ็ดนะครับ อ่าเหมือนเดิมผมก็เนี่ยครับซูม test ก็ test นะครับ อันนี้ test test ระบบเป็นไงนะครับ zoom in zoom out นะครับ โอเค stop record ภาพนิ่งครับ อ่านะครับมันนี้เปลี่ยนเป็นมุมข้างหลังบ้างก็ได้นะครับอ่าเป็นมุมหลังปึ๊บ อ่านะครับ ข้างหลังครับ อ่า นี่ครับปึ๊บอ่า record ครับ อ่าครับ zoom in เข้าไปนะครับ มันก็ค่อนข้างชัดนะครับ อันนี้เป็น Air ทู นะครับ อ่าครับอ่าโฟกัสที่บ้านหลังสี <laughs> นี่นะครับ บ้านหลังตรงกลางพอดีนะครับ โอเค ปึ๊บ อ่าครับ แล้วก็ปึ๊บภาพนิ่ง อ่าโอเคครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ Return to home ครับ
Return to home. Landing.
โอ้ โห เลยพระอาทิตย์ส่องตาเลย
อืมมองไม่เห็นเลย อยู่ไหนวะเนี่ย
มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย นะครับ นะครับมองไม่เห็นนะครับโอเคครับอ่ามาแล้วครับ อ่าครับเออ ก็ record นะครับเหมือนเดิม ลำนี้ก็สามารถปรับปรับก้มเงยกล้องได้นะครับอ่านะครับ ปรับก้ม หรือว่าปรับเงยขึ้นได้นะครับนะครับ ผมบังให้เงยครับ เงยเงยขึ้นได้นะครับ โอเคนะครับอ่ะ ลมมันแรงนะสู้ลม ครับเดี๋ยวครับผมครับขอบคุณครับ